M A X.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VRZO ครับผมครับผมครับผม รายการที่จะทำให้คุณได้รู้ถึงความคิดเห็นของคน 100 คนที่ดูดี ใครดูไม่ดี เราไม่ให้คุณดูครับ เรื่องไหนคุณอยากรู้เรื่องไหนคุณไม่มั่นใจ เราจะเป็นคนเดินเข้าไปถามเพศตรงข้ามให้คุณเองครับ และในวันนี้เพศที่เราจะไปถามคือ คุณผู้หญิงครับ จะเป็นเรื่องอะไร เราไปดูกันเลยครับ
หัวข้อในวันนี้
หากคุณผู้หญิงมีแฟนแล้วคุณจับได้ว่าแฟนของคุณแอบไปมีกิ๊กคุณจะทำยังไง แล้วคุณจะตัดหรือไม่ตัด
แฟนหนึ่งคนไม่เพียงพอ ขอมีอีก ต้องหลบหลีกแฟนสวย ไปหาสาว ดวงโคตรสวยแฟนจับได้ เป็นเรื่องราว ถือมีดยาวจะตัดไม่ตัดดีวะเนี่ย
เราไปดูกันดีกว่าว่าในผู้หญิง 100 คนที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยจะมีกี่คนที่เขาจะตัดหรือไม่ตัดเราไปดูกันเลยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อทับทิมค่ะ
สมมุติว่าคุณครับที่มีแฟน แล้วคุณจับได้ว่าแฟนของคุณแอบไปมีกิ๊ก คุณจะทำไงกับเขา
เราก็ไปมีกิ๊กของเราบ้าง
งา <laughs> สรุปเนี่ยถ้าเกิดจับได้ว่าแฟนมีกิ๊กเนี่ยจะตัดหรือไม่ตัดเขา
ตัดอะไรอ่ะถามก่อน ตัดความสัมพันธ์ใช่ไหม
ตัดไหมครับ
ตัด ปล่อยเขาไป เดี๋ยวเขาก็กลับมาเอง
มั่นใจคุณจะทำยังไงกับเขาครับ
เลิก
เดี๋ยวก่อนเอาคนนี้ก่อนใจเย็นคนนี้ของขึ้นมากเลย
สื่อไปก่อนแล้วเดี๋ยวเล่นกลับ
payback เลยทีเดียว
แบ็คเลยใช่
คงยังไม่ตัดนะคะ ถ้าเขาแบบเลิกได้ก็จะลองให้โอกาสเขาอีกทีนึง ถ้ามีอีกครั้งก็คือเลิกเลย
มีเหตุผล
ถ้าเกิดเขาคิดว่าเขาเลือกเราแล้วก็ต้องเลิก
อาจจะให้อภัย
ได้
ก็คือต้องมาง้อเราว่างั้นเนี่ยคุยนิดนึงอะไรอย่างงี้
ชื่อแพมค่ะ
ชื่อแพม
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่บอก
ก็เงียบไปก่อนค่ะ
ความเงียบสยบทุกสิ่งเอ้ยเจออีกแล้ว
เบื่อพี่เหมือนกัน
น้องทำไงกับแฟน
จับเจือน
<laughs> เจือนเลยเหรอ ไม่คิดเลย จับได้ปุ๊บเจือนเลย
ฆ่ามัน
เออไม่ถามต่อแล้ว
ตัดค่ะตัดหาใหม่ได้ดีกว่านี้แน่นอนค่ะ
ทิ้งมันค่ะ ทิ้งมันค่ะทำตัวไร้ค่าทิ้งมัน
ตัวเล็กแต่โหดมากทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งมันค่ะเรามีค่าพอต้องทิ้งมัน
จ่ายค่าปรับดีไหม
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
กระเป๋าใบหนึ่งเลย
<laughs> กระเป๋าหนึ่งใบ
แหวนเพชรเลยอะ
แหวนเพชร
ไม่กล้าทำอีก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรค่ะ ถ้าแค่แบบโทรคุยเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอาจจะให้อภัยหรือว่ามีเคลียร์กันถ้าสมมติแบบมากกว่านั้น
แต่ถ้าเกิดว่าขนาดไป featuring กันนี่ก็เรื่องใหญ่ใช่ไหม
เรื่องใหญ่ ตัดค่ะ
กิจการที่เซ็นทรัลเป็นยังไงบ้างครับ
ดี
ไปมีมั่ง เออเนอะเท่ดีว่ะ ไม่ตัดหรอกผู้ชายเนี่ยก็ซุกซนเป็นธรรมดา ถ้าเราดีนะ เดี๋ยวกลับมา
ก็คงเดินเข้าไปตบอะถ้าตบมือข้างเดียวก็ไม่ดังหรอก
ฉีกตีข้างเดียวไม่ดังว่างั้น
ใช่
แล้วก็เลยไปช่วยตบให้มันดัง
ใช่ <laughs> ถ้ารักมากก็ตัดไม่ลงหรอก ถ้าไม่รักก็ปล่อย
เหวี่ยงเลยทีเดียวแชร์ทิ้ง
ก็ถ้าเขากลับใจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะให้โอกาส
ต้องกลับใจนะ ชื่ออะไรครับ
หญิงค่ะ มีอยู่2อารมณ์แล้วแต่อารมณ์แรกก็คือโกรธเหวี่ยงวีนมาก ตอนนั้นแล้วแต่อารมณ์ทรงผม แล้วก็อีกกรณีนึงก็คืออาจจะอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วก็บอกว่าเรารู้นะทำอะไรผิดมายอมรับป่ะถ้าเขาแบบว่ายอมรับผิดก็โอเค จะให้อภัยแต่ยังมีอีกนะมีอีกเลิก
เลิกค่ะถ้าเขาเห็นน้ำตาเราถ้าเกิดเขามางอก็กลับ
<laughs> แต่ถ้างอก็ไป
ถ้าไม่ยอมให้เลิกไปเลยก็ต้องรองรับอารมณ์เราอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์
รองรับอารมณ์
เป็นกระสอบทราย
ฆ่ามันเลยค่ะ ให้มันรู้สำนึกมันจะไม่ต้องทำอีก ไม่ต้องทำอีก คราวนี้ตกนรกของจริงตัดค่ะ
หน้าเย็นเฉียบมากตัดอะไรครับ
ตัดไม่ขาด
ยกพวกมากระทืบค่ะ
โหดมากจำหน้ากันเอาไว้
แต่เราก็ไม่ผิดอะไรว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังผู้หญิงก็ต้องมาสิ
มาถึงที่สุดแล้วเนี่ยจะตัดหรือไม่ตัดแฟน
ไม่เคยจับได้ว่าเขามีกิ๊กเคยแต่ไปมีกิ๊กเองเลยไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไง
แอบไปมีกิ๊กใช่ไหมคะ อันดับแรกก็แหมก็ต้องคุยกันนิดนึงถ้ารักแฟนก็ให้อภัย แต่ว่าเบื้องหลังนี่ไม่ได้ตายอะไรอย่างงี้นะคะ ถ้ายังรักก็ไม่ตัดค่ะ ก็แบบว่าต้องกลับมาทำดีนะ ก็เอาใจซื้อของพาไปเที่ยวไปช้อปปิ้งแต่ไม่เคยมีแบบนั้นเลยเขาไปเลยค่ะไม่กลับมาตัดค่ะ
ตัดเขาจริงนะ
ค่ะ
ไม่ได้ตัดอย่างอื่นนะ
ไม่เกี่ยวกับเป็ดกับอะไรเลย
เขามีหนึ่งใช่แล้วก็มีสอง
ต้องมากกว่าด้วย
ใช่ ก็เลิกอะไม่รู้จะคุยทำไมตัด
อะไรครับ
ไม่รู้ เลิกค่ะเพราะมันเลวสันดานป่วยด้วย เสื่อมสุขภาพจิตเบาๆค่ะเลิกดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะบอลลูนค่ะ
เป็นสิ่งที่ผู้ชายเขาอยากรู้กันมากคือ สมมติว่าคุณบอลลูนมีแฟน ไม่ต้องจับไก่ผม
ถ้าสมมติเขาคิดว่าแบบเขาเจ๋งก็จะบอกว่าฉันก็เป็นคาสโนวีเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะเจ๋งกว่า
คุณอยาก
คือเราคงแบบไม่ตัดอะไรที่มันแบบน่าเกลียดไงใช่ปะเราต้องดูเป็นคนดีหน่อยอะไรเงี้ยก็คงจะตัดแบบ อะไรอ่ะ
ชัวร์ตัดชัวร์
ทำไมจะโดนมั้งเหรอ อยากโดนเหรอจ๊ะ
ตัด
ตัดทิ้งเลย
ใช่
ตัดอะไรครับ
ตัดทุกอย่าง
ตัดอะไรอีก ทุกอย่างนี่อะไร
ทุกอย่างเลยที่มันตัดได้
ไม่เอาอยู่แล้ว ก็หาคนอื่น
ไม่แคร์
ไม่แคร์ค่ะ หน้าตาอย่างเราทำไมต้องแคร์ด้วยคะ
นี่
มี status ที่มั่นคงอยู่แล้ว คนอื่นก็แค่เศษเหลือเศษเกิน
รู้เรื่อง
ตัดก็ได้นะ
ตัด
เลือกได้
ตัดให้เป็ดกิน
ตัดให้เป็ดกิน
ถูกต้อง
อยากรู้ว่าเป็ดมันชอบเปล่า
เราก็ลองกินก่อน
ก็คงยื่นคำขาดต่อหน้าผู้หญิงอะค่ะว่า มึงจะเลือกใคร ถ้ามึงเลือกมันมึงต้องไม่มีกู ถ้าเกิดมึงจะมีกูต้องไม่มีมัน ก็ให้อภัยอะค่ะ แต่อย่าให้พลาดมั่งมีบ้าง
ถ้าคิดว่าเราไม่ดีพอไปเลย
ตัดให้ขาด
ตัดตรงนี้ของเป็ด
คุณแม่สอนไว้ว่า คนที่จะบริจาคของเล่นเก่าอ่ะให้แก่ผู้ด้อยโอกาส ไม่ตัด
ไม่ตัด
เพราะรักแท้ไม่ได้มีค่าขนุนนะพี่
ถ้ารักก็ไม่ตัดอะค่ะ เลิกกับแม่งไปเลย ทำไมตัดแม่งให้หมด
อยู่ๆเกิดอยากกลับมาใช้งานนะ
ไม่ต่อ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเต้ยค่ะ
คุณเต้ยจะทำยังไงครับ
ถ้าหนูจับได้ต่อหน้าต่อตา ก็คงพูดตรงๆเลย
ตรงขนาดไหนครับ
ก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็คงให้โอกาสครั้งหนึ่งพอ
ครั้งหนึ่งหรือหลายครั้ง
ครั้งเดียวพอ ไม่ตัดถ้าแบบยาวนาน แต่ถ้าเกิดแบบเพิ่งคุยกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปถึงไม่มา
bye bye และแล้วเราก็รับรู้ถึงความคิดเห็นของสาวๆทั้งหลายกันไปเป็นที่เรียบร้อย เราไปดูกันดีกว่าว่าในผู้หญิง 100 คนที่เราไปสัมภาษณ์กันมาเนี่ยจะมีกี่คนที่เขาตัดหรือไม่ตัด เราไปดูกันเลยครับ
ผลสรุปจากคนที่ดูดี100 คน 61 ต่อ 39 ผู้ชนะคือไลค์
<laughs> คุณผู้ชายที่ไม่เข็ดกันเมื่อตอนที่แล้วระวังตัวกันเอาไว้นะครับ เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เราไปแข่งมาเนี่ยเขา
ตัดเปี้ยวออกเลยค่ะพี่
<laughs> แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าที่เราไปแข่งกันมาเนี่ยไม่ใช่คนใกล้ตัวของคุณนะครับคุณก็ต้องไปเสียวกันเอาเองนะครับว่าแฟนของคุณเนี่ยจะเป็นผู้หญิงประเภทตัดหรือไม่ตัดเอาละครับคิวเวลาอันหมอเหมงหมอเหมงหมอเหมงสมควรนะครับ ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรหัวข้ออะไรโปรดติดตามได้กับตอนต่อไปของรายการ VRZO ครับผมสวัสดีครับ <laughs> ไปเสียวกันเอาเองเถอะว่าเขาจะตัดอะไรบ้าง
1 2 3 วีอา